เดี๋ยวจะพาไปรู้จักเจ้าซีโร่
อุ๊ย ว้าย
เจ้าซีโร่คืองูเจ้าป่าคือคือใหญ่สุดในป่าแก่งกระจานเขาคือจงอางเจ้าป่าฮะแล้วหมวดพศวัตเนี่ยหมวดพศวัตเป็นคนดูแลเจ้างูตัวนี้เพราะว่าเจ้างูตัวนี้มันมันเหมือนโดดมันบาดเจ็บมา
แต่มองไกลๆดิฉันว่าหน้าเหมือนลุงคนดัง
มองไกลๆใช่จะมองใกล้ๆหรือไม่ใช่เดี๋ยวดูบรรยากาศก่อนฮะ
ค่ะ
นะครับนี่เจ้าซีโร่นะครับตัวนี้นะครับ งูจงอางที่ใหญ่สุดในแก่งกระจานนะครับตัวนี้คือพระเอกในแก่งกระจานนะครับตัวนี้คือน้องเขาบาดเจ็บมาที่ตรงไหนนะพี่
นี่ครับด้าน
บาดเจ็บตรงหางหรือตรงไหนนะครับแล้วก็
คนหางเลยตรงนี้เลย
นะครับ เราเอามารักษาแล้วครับเขาหายดีแล้วนะตอนนี้คือ ตอนนี้ก็คือเขาก็เล่นได้นะครับไม่ไม่ดุไม่ดุนะครับ จงอางครับ จงอาง กัดไม่หรอก ตัวนี้เลี้ยงเชื่องแล้ว
เลี้ยงเชื่องแล้วไม่กัดหรอกเอาไปพาดหัว
โอ๊ย
พาดคอเล่นฮะ
เหรอคะ
ฮะ
โอ๊ย เฮ้ยตัวใหญ่มาก
คือสมมุติถ้าเขาแผ่แม่เบี้ยหน้าของผู้หมวดพศวัต
เล็กเลย
เล็กทันทีเพราะ
เออ
เออ
นี่ตัวใหญ่มากดูแค่ลำตัวของเขาดิมหึ
โอ
โอ้โฮ
มาเข้าใจว่าเจ้างูตัวนี้เจ้าซีโร่เนี่ยพี่ซีโร่จะเป็นจงอางที่ใหญ่ที่สุดของป่าแก่งกระจานเพชรบุรีแล้ว
้ย
เออ
นะฮะก็คือฝึกไว้เอามาให้กับทหารได้ฝึกกันได้ดูนะครับแต่ว่าหลายต่อหลายคนบอกว่าใส่ถ่านกี่ก้อน
เออ
ทำไมดูมันเชื่องจริง
เหมือนงูยางเลย
เหมือนงูยางเหมือนของเล่นแต่นี่ของจริงฮะ
ลองไปจับดูไหมล่ะ
เออ
มันไม่เป็นไรจ้ะให้พศวัตจัดคนเดียวพอขยับต่อไปกระบี่ครับกระบี่เนี่ยมีคุณป้าอยู่บ้านเลขที่สามทับหนึ่งบอกช่วยมาจับงูหน่อยงูมันเขมือบไก่ไปหลายตัวแล้วรอบนี้มันมีสองตัวอยู่ในเล้าแต่เจ้าเนี่ยกินไปแล้วตัวหนึ่งดูจากไหนดูจากสรีระร่างกายเขาจะป่องๆท่อนกลาง
เออ อืม ครับ
แต่มีตัวหนึ่งตายไปก็เข้าใจว่ากินไปหนึ่งก็หวังว่าจะ follow อีกสักหนึ่งสุดท้ายแล้วพอเจ้าหน้าที่มาถึงนะฮะก็เลยจับเจ้านี่ไปได้นะครับเหตุการณ์เนี้ยจริงๆป้าแดงเจ้าของบ้านบอกเจอมาแล้วเป็นสิบตัวไก่หายเป็นสิบตัวแต่ว่ารอบนี้เหลือสองตัวสุดท้ายมันยังคงเข้ามาเขมือบอยู่ดีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจังหวัดกระบี่ฮะ
อืม
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin ทีวี และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสำคัญและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ